Cry Babies Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการผจญภัยแสนวิเศษ Cry Babies
นักล้อเล่น
เธอรู้หรือยัง
มีเรื่องอะไรเหรอ
มันเลวร้ายมากเลย มีมังกรหลุดออกมาจากกรงตัวใหญ่เบิ่มเลย กำลังมาทางนี้ด้วยนะ
อย่าทำให้ฉันกลัวสิ
เร็ว รีบซ่อนตัว มันกำลังมาแล้ว
แต่แต่ที่ไหนอะ
มีอยู่สิ่งเดียวที่จะช่วยเธอได้ เอาล่มลงไปในอ่างอาบน้ำ แล้วหมุนไปรอบๆเลยนะ เร็วเข้า
แล้วเธอล่ะจะทำไง
ช่วยตัวเองเถอะ ฉันจะล่อมันไว้ให้
เธอนี่เป็นเพื่อนแท้
<laughs> เธอหลงกลด้วย <laughs> อย่ามองฉันอย่างนั้นสิซับปอด ก็แค่ล้อกันเล่น
ที่ดอตตี้ทำมันไม่ดีเลย
เขาชอบเล่นมุกล้อเล่น
มันไม่ได้ตลกเลย
เราจะไม่ทำอะไรหน่อยเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วถ้าเราเล่นมุกล้อเขาเล่นบ้างล่ะ เธอต้องไม่เชื่อแน่
เออ ขอเดานะ มีมังกรหลุดออกมาแล้วสิ
จริงนะ มันเป็นเรื่องจริง
แน่สิ มันบินได้ด้วยสินะ
เธออยากเห็นไหมล่ะ มีกรงพังทิ้งไว้ มังกรหนีไปแล้ว ไปกัน ดูสิ ทีนี้เชื่อฉันหรือยัง ดูนั่น
มันจะมากินเราแล้วอะเราจะทำอย่างไงกันดี
ลงอ่างอาบน้ำเลย
แต่เรื่องนี้ฉันมั่วเอง
มันอาจจะได้ผลนะ เร็วเข้า
พวกเธอเล่นฉันคืนแล้ว <laughs> แสบมาก
มันบินได้ด้วยนะ